ดูวิวก็สวยเสือดู หมอกนู่นฝั่งนู้นนะสวยสวยสวย เนี่ยค่ะเดินไป
เห็นของกิน
ถ่ายคลิปเล่นแล้ว
นี่นะ
โอ้น่ากินมากเลย
อ๋อนี่นะ นะคะ
เดี๋ยวถามแม่ค้าก่อนตลาดนี้เขามีทุกวันไหนครับ
ทุกวันอาทิตย์ค่ะ
ทุกวันอาทิตย์
วันอาทิตย์
กี่โมงถึงกี่โมงครับแม่
เช้าถึงเที่ยง
เช้าถึงเที่ยง
อ๋อ ไปรีบไปรีบไปคุณผู้ชม
ไปตอนนี้กี่โมงแล้ว
ข้าวโพดเขาใหญ่มากคุณผู้ชม
โอ้15 บาท ปักมาเรื่อยเลยนะ
ถ่าย YouTube ถ่าย YouTube
แตงไทย 15 บาทเหมือนกัน
โอ้ข้าวโพดฝักใหญ่มากนะ FC ขายเป็นโลนะฮะโลละ15 บาทนะฮะ ดูความใหญ่ของฝักข้าวโพด <laughs> โอ้มีแตงไทยด้วย แตงไทยก็โลละโอ้ดูเนื้อสวยสวยมาก
เนื้อเขียว
อันนี้ปลูกเองเลยนะฮะอ๋อซื้อมา
ซื้อมา นี่นะ ทางเข้าทางออกไปกับสุด
นะฮะ ฝั่งตรงข้ามนะฮะ ประเทศไทยนะตรงตลาดเปงจานนี้ก็คือ
ใช่
แขวงบริคำไซนะฮะคุณผู้ชมไปหาข้อมูลมาแล้วนะ
ดูดิ ดูดิวิวสวยมากเลย ดูดิเยอะเลย สวยมากเลย นะ สวยมาก สวยมากเลยนะคะซี เราต้องใส่ผ้าปิดจมูกนะคะซีเนาะเพราะว่าคนเยอะตลาดนี้คนเยอะมากเลย นะเราต้องใส่ผ้าปิดจมูกไปเดี๋ยวเราจะเดินตลาดนัดกันเลยนะสิ ไป เนี่ยตั้งสองฝากข้างนะสิ
แม่ค้าก็ริมถนนนะฮะ
มะพร้าวลูกละ20 บาทลูกละ15 บาทเสือแพง คนเยอะมากเลยนะสิ หมอนทองเหรอโอ้ เรา ไป คนเยอะมาก
ค่ะ ขายแล้วค่ะ
โอ้
ขนมจีนเส้นสด
เดี๋ยวนี้
กิน
จ้า
หาทานยากเลยนะคุณผู้ชม
เส้นสด
อันนี้ขายชุดเท่าไหร่ครับ
เขา
ชุดละ 30ค่ะ
รีด
ชุดละ3
บีบอยู่แม่บีบอยู่จะบีบพ่อหัวบุญหัว
อ๋อ
บาทเท่านั้น
เลยเติมแค่แล้ว
บีบสดๆถุงต่อถุง ไปต่อ
ขนมจีนเส้นสดแป้งก็สดจ้าไม่ใช่แป้งหมันนี้
ก็สด
ใช้แป้งสดนะไม่ใช่แป้งหมัก
ไปต่อ
ชุดหนึ่งเป็นแบบนี้
อืม
มีน้ำปลาร้าหนึ่ง
มันเหมือนเส้นหมี่เลยนะจ๊ะ
อ๋อ
เนาะ
มีผักลวกน้ำปลาร้า
อืม
มันมาผักตุ่มแล้วสุกเป็นตะแสบเนาะ
อืม
พอผักลวก
อืม
เราก็บอกเป็นตะเปื่อยเนี่ย
สนใจ
มันจะขากลับ
อืม
เราออกทางเดิม
ไปทางเดิมไหมเนาะ
น้ำแตงโม
อืม ป้าแตน
ข้าวแต่น้ำแตงโมนะฮะ
น้ำแตงโมคืออะไร
ถุงละ 20 บาท
อ๋อ นะ นะ นี่นะคะ
อ๋อนี่แบบธัญพืชนะฮะ
ธัญพืช นี่คือลูกชุบนะ ไม่เคยกินนะแบบนี้ เราก็จะเดิน ไปดูเรื่อยๆนะคะทีนี้ก็เป็น โอ้รองเท้า โอ้ ยังไงเสือ เสือ เสือ สายชาติ
ในนี้เขามีแต่
มีแต่คิดอ๋อปิด
โอ้นี่ไง
อ๋อ
จะอยู่ตรงนี้
มันก็
ว่าอยู่ด้วยกลิ่นนะฮะ
พริกแมงดานะคะคือว่านี่นะคะ
แมงดาสดนะฮะ อันนี้ขายยังไงครับ
นี่นะเป็นแฟรนไชส์ อาเซ
อ๋อนี่ฮะ
อันนี้100ค่ะอันนี้ก็100
อ๋อครับผม
อ๋อ
ใครที่ชอบกินน้ำพริกแมงดานะ
นี่อย่างละ 100 อืม
ติดใจแน่นอนนะ
ใส่แมงดาแท้แมงดาตัวเลยนะคะ
ครับผม
อืม อ๋อ ทอด นี่นะคะ
ฟูฟูเต็มกล่อง
อุดมสมบูรณ์นะคะที่ ใช่ ไก่ทอดเส้นเล็กเส้นใหญ่ มีทุกเส้นทั้งเส้น
อันนี้คือถุงละ20เหรอฮะ อ๋อ
เสือ
ซาปลาร้อนๆเลยนะคะ
เนื้อแน่นไส้ทะลัก
ซาลาเปา
ซาลาเปาจ้า ซาลาเปาร้อนๆเลยค่ะ
ทุเรียนนะคะโอ้ยอาหารการกิน เยอะนะคะสิ
เหมือนว่าโลละ 30หมดแล้ว มาไม่ทันแล้ว
นะ
นี่หากินยากแล้วนี่ ขนมดอกบัว แผ่นละ5 บาทนะฮะ
ปัจจุบันเคยทำนะ ใช้กระทะน้อยๆทอด
เห็ดเพาะเห็ดเพาะเห็ดเพาะมาดูเห็ดเพาะแล้ว
อุ้ยนะคะที่ เห็ดเผาะ
เอาเฮ็ดพอฝ่ายเลยเฮ็ดพอ
อืม มีทั้งฝ้ายมีทั้งหนัง
เห็ดเผาะ
เพราะหนัง
อ๋อนี่หนัง
อันนี้เห็ด
นี่ไฟ
อ๋อหนัง
อ๋ออันนี้แบบฝ้ายอันนี้แบบหนัง
ฝ้ายโล200เจ้า
หนังนี่ค่ะ
หนังโล350
350นะฮะแบบหนังนะฮะ
เสือจะไม่เคยเห็นจะตื่นเต้นนะคะทีก็จะไปด้านหน้า ยิ่งเดินไปแล้วก็ยิ่งเห็นเยอะกว่านี้นะคะสิ โอ้ยนี่นะคะ เจอดอกอัญชัน ดอกอะไรนะ หอย ปลา มะแรง
นี่อะไรเนี่ย
หอย แมงเป้งแม่เป้ง
ฮะ มันคืออะไรแม่เป้งเหรอ
เป้งมดแดงเนี่ย
โอ้มีแม่เป้งมีมดแดงนะฮะ
มาจากฝั่งนู้นเหรอคะ
อ๋อแม่ค้ามาจากสปป.ลาว อ๋อออกมาจากบ้านตั้งแต่ตอนไหนครับเนี่ย
6 โมงเช้า
6 โมงเช้าแล้วก็ข้ามเรือมาอ๋อ
6 โมงเช้า
ครับผม
นี่นะ
แม่ค้าลาวคนสวยนะฮะ
เอาอย่าง
เสือถึงตะลึงเลยเห็นไหมคะ โอ้โหไอ้นี่เขาเรียกแม่เป้งอะไรเนี่ย
ไม่ใช่แม่เป้งอันนี้
อะไรตัวอะไรอะ
มันเป็น
หน่วงดวงดวงด้วงนะ
ด้วง มันเป็นด้วง
ด้วงจักรจัน
ฮะ
จักรจัน
จักรจันทร์เหรอฮะ อ๋อจักรจันทร์อ่อน
อืม อ่ะโอ้ย
แม่ค้าสวยของเรา
แม่ค้ามาจากประเทศเรานี่มีแต่นะฮักนะฮักนะ
สวยๆทั้งนั้นเลย
เอ้ยนะไปต่อ นะคะนี่เสือ ตรงเสือ นี่สะพานขึ้นตรงนี้เขามาขึ้นกันตรงนี้ลาวไทยลาว ไม่รู้อะไร ว่าเห็ดขม นี่ดูเห็ดนี่ดูเห็ดนี่
ข้าวเห็ดเหรอ อ๋อเขาต้มแล้วดิ
เห็ดต้มแล้วนะ
อ๋อมาเยอะขนาดนี้เลยเหรอแสดงว่า
ใช่มันมาจาก
ประเทศเขาของมันเยอะมากเลยเนาะที่ดู
ใช่ นะ
นี่นะเขาไปส่งตลาดเนาะแม่ค้าเขามารับไปแล้วนี่
ใช่ โอ้ไอ้นี่คือจะเป็นเห็ดขมหรือเปล่า
ไม่รู้เหมือนกันนะฮะ
เห็ดขม เห็ดขมแน่นอน
เนี่ยเสือชอบมันเนี่ย
อ๋อ
เครื่องจักรสานเขาเนี่ย
มันมีอีกเยอะข้างในอ่ะไปต่อ
ไปดูสะพานคือเรายังไม่ได้ดูเลย
ไม่รู้เขาจะให้ขายหรือเปล่า
ตรงนี้เขาเรียกอะไรอ่ะ
เขาเรียกอะไร
จุดผ่อนปรนจุดผ่อนปรน
อ๋อสู่ผ่อนปรน นี่ไง
นู่น เขาซื้อเตากลับบ้านไปเลย
ใช่ ว้าเนี่ย
จุดผ่อนปรนตลาดเปงจาน
ตลาดเปงจาน
อำเภอรัตนวาปีจังหวัดหนองคายนะฮะ
ใช่นี่แหละปัจจุบันชอบมาถ่ายตรงนี้แหละมาคนนั้นก็มาถ่ายตรงนี้แหละเพราะว่าเขาจะเนี่ยเขาข้ามไปรับมาอย่างนี้เรือ
อ๋อนู่นเรือไปแล้วนู่น
เออ โอ้โหเสือดู
เนี่ยเราก็ซื้อของกลับไปเนาะ
ดู ว้านี่ก็คือ นี่
ของกินของใช้เสื้อผ้าสิ่งของอุปโภคบริโภค
อ๋อ เขาต้องตรวจก่อนนะนี่เห็นไหม จุดตรวจเนาะถึงจะเอาผ่านลงไปได้ ที่หิ้วไปตรงนี้ก็ไม่ได้นะเสือ
ไม่ได้ไม่ได้เนาะนะ
ทางโน้นมาก็ต้องผ่านทางโน้น
ครับ
โน่นนะเห็นไหม
ว่าเอาอะไรมาขาย
ใช่
นะฮะ
นี่นะนู่นนะคะหอบกันไปเนี่ยนะคะสี่ว้าว ไป นี่ค่ะลิ้นจี่ เงาะ โลละ40มังคุดเยอะมากเลยนะคะ ของกินมีอึด
โอ้โหทำไมลูกใหญ่เนี่ย
จักรพรรดิ
ลิ้นจี่จักรพรรดิ
ลูกใหญ่มากเลย
ใหญ่มาก
ที่บ้านเคยปลูกแบบนี้นะจักรพรรดินี่แหละ จะไปทางนี้เลยจะไปทางนี้
เราจะเลาะ
ไปเลาะ โอ้เยอะมากเลยนะคะที่ของกินเนาะ
นี่ อีโปม
ตัวอะไร นี่จิ้งเหรอจิ้งหรีด
หรือจิ้งหรีด
โอ้ดูนี่ของตัวเริ่มเสือ
มีแต่ตัวใหญ่ๆ
นี่ถุงตัวใหญ่มากเลย